ทุกคนไหนๆเราก็ซื้อถูกแล้ว ไม่เหมือนครั้งที่แล้วที่ผมซื้อผิดดันไปซื้อเมทัลฮีโร่ โอเคเดี๋ยวผมจะดูรายละเอียดให้นะครับ อืม เดี๋ยวก่อนนะครับ โอเคครับ รับรองว่าไม่ใช่เหมือนคราวนั้นนะครับ ก็คือคราวที่แล้วผมซื้อเมทัลฮีโร่นะครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับเซนไตเลยครับ เดี๋ยวผมก็อาจจะรีวิวเมทัลฮีโร่ก็ได้นะครับ แต่ก็อีกนานเลยครับ นี่ครับสิบซอง ซองละสิบห้าแผ่นครับ เราก็จะติดให้หมดเลยนะครับ ดูที่ว่ามันจะครบถ้วนไหมครับ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะตัดคลิปเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ติดเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอไอสิบซองตรงนี้ครับ ผมติดเรียบร้อยแล้วแล้วนะครับ ก็คือว่าสิบซองเนี่ย ซองก็สิบห้าสิบห้าแผ่น ก็คือก็กลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแผ่น แต่ที่ผมติดไปอ่ะมันมีอันซ้ำประมาณห้าสิบใบ ก็เท่ากับว่าผมเพิ่มเติมไปหนึ่งร้อยใบ อี พี หนึ่ง แปะไปสิบห้าใบ ก็เท่ากับว่า ได้หนึ่งร้อยสิบห้าใบ ที่ติดในกระดาษในสมุดนี้ แล้วก็ต้องสะสมสองร้อยสี่สิบแบบ ก็เท่ากับว่ามันก็ต้องเหลือ อีกกี่แบบวะคิดก่อน ก็ต้องเหลืออีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับทุกคน โอเคครับดูดูกันนะครับเนี่ยพอติดแล้วมันก็จะมีแบบว่า ก็ดูนะก็น่าสนใจขึ้นมาหน่อยนะครับ จาก อี พี แรกก็จะ ดูแหว่งๆนะครับ ก็คือเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดู อี พี สามนะครับว่ามันจะครบถ้วนหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ครบถ้วนก็ต้องมี อี พี สี่ครับ ถ้า อี พี สี่ไม่ได้ก็อาจจะเลิกอาจจะเปลี่ยนใจไปทำอย่างอื่นนะครับ นี่ครับ แต่ไม่ต้องไม่ต้องน้อยใจครับ ถึงจะซ้ำกัน แต่ว่า ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันสามารถเอาไปแลกรางวัลได้ แต่ไม่ใช่แค่เล่มเดียวครบถ้วนแลกได้นะครับ ต้องสองต้องสองสามเล่มครบถ้วนนะครับ ก็คือว่าแต่เขาไม่ได้แต่เขาไม่ได้บอกเงื่อนไขว่า ถ้าเป็นสติกเกอร์เลเซอร์กับธรรมดามันปนกันมันปนกันในเล่มเดียวเนี่ยเขาจะให้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเค เรื่องแลกรางวัลค่อยว่ากันนะครับ เราจะดูว่า ท่านรู้รู้สึกยังไงบ้างกับ คิดว่ามันแหว่งน้อยหรือแหว่งมากนะครับ แต่ อี พี สามไม่น่าจะแหว่ง ภาวนาว่า ขอให้ไม่แหว่งแล้วก็ขอให้มันไม่ไม่ซ้ำกันเยอะนะครับ ผมพยายามทำเพื่อท่านคนดูเลยครับ ไอ้ตรงเนี้ยแม่งแบบ หาหรือมีแค่ช่องเดียวเอง เออตรงนี้ยังพอน่าดูนะครับ โอเคครับท่านโอเคครับท่านผู้ชมก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถทำตามผมได้นะครับ นี่ครับโอเคครับจะไปแล้วนะครับ โอเคบ๊ายบายครับท่านผู้ชมไปแล้ว